สวัสดีครับ พบช่องลุงเดียนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม อันนี้รอบนี้จะพาดีดี้ไปเดินเล่นนะครับ ไปดูปู่ต่อนะครับ ที่นอนที่เฝ้าวัวนะครับผม จากที่ว่า FC ถามมาเมื่อคืนนะครับ ว่าปู่ยังไม่มานอนเฝ้า ไม่ได้มานอนเฝ้าเลย พอดีแกยังทำไอ้มุงต่อเติมที่ว่าแคร่ที่แกนอนนั่นนะครับ ยังไม่ทันเสร็จนะครับ นี่วันนี้ก็เริ่มทำงานแล้วครับ เมื่อวานแกก็ขุดหลุมไว้แล้วเนาะ ไปหาไม้หาอะไรมา แต่ก็พอดีมันเกิดอุบัติเหตุนะ ก็เลยไม่ได้ทำครับ วันนี้ก็เนี่ยเริ่มทำงานแล้วครับ ครับ เหมือนเดิมครับ คู่หูคู่หาก็สองคน ทีมงานไม่กลัวแดด ก็จะมีพระเอกช่องป้านางนะครับ ขุนช้างแสนสถานนะครับ หมวกสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ ไกลๆ เดี๋ยวลุงเดียซูมให้ดูครับ นั่นครับ โดยมีครับนู่น ผู้กำกับครับ หน้าไม่ล้าง น้ำไม่อาบ ฟันไม่แปรงทีครับ ยืนส่องกล้องอยู่ครับ เห็นไหมครับ มีทั้งพระเอก พระเอกถอดหมวกแล้วครับ แล้วก็ผู้กำกับ <laughs> อารมณ์เสีย สงสัยผู้กำกับ <laughs> ผู้กำกับเขียนบทใช้บทมากเกิน ดีดี้ ดีดี้ เชอรี่ถอยเลยไป เดี๋ยวก่อน ดีดี้มานี่น้อง ดีดี้ อย่าเกนะ ดีดี้ เดี๋ยวเชอรี่ให้ใส่แล้ว มาเร็วมา ดีดี้ รู้เรื่องไหมเนี่ย ดีดี้ อีก ดีดี้ มาเร็วมา ดีดี้ มา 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 ไป เดี๋ยวแม่นางเอาไอ้นั่นให้กิน ไปเร็วไป ได้เชอรี่ไป แป๊บนะเชอรี่นะ มาเร็วมา ดีดี้มา เดี๋ยวนะเชอรี่นะ นี่ครับต่อออกมาแล้วนะครับ
เจ้าบ่เบิ่งมานี่เจ้ามานั่งขุด
มันกันน้ำค้างนะครับ กันแดดกันฝนนะครับ
ลูกน้องสั่งก็ต้องเฮ็ดเด้
บัวหนามาพี่ยังวะ
สิได้ฮู้แม่นบ่เอายามกูต้องหันหน้าอยู่บ่ บ่แม่นกูทางใดก็ได้บ่
บ่ได้
<laughs>
ต้องหันหน้ามาใส่เสา
โอ้
อ๋อหลวงนี่ยังดื้อกัน
อย่าให้ออกคำสั่งแม่นบ่ ลูกน้องเพิ่นลูกน้องปูนะคะ
อันนั้น คือง่วง
เด้งมึงมันได้บ่ล่ะนี่เนี่ยอีกทีนึงได้ บ่ได้ย้ำมาอีกย้ำมาง่ายอีก
ว่าสองคนเขา
ตกทาง ตกกระสังเขาสิขุดเขาสิดันมาใส่เลย
ทำกันไปก็จมกันไป ทะเลาะกันไป
แม่สิพุ่งไปที่ไหนบัดมันสิบ่มีแตะเบิ่งไหน ขุดย้ำมาใกล้ๆไม้ติดไม้
ยืนเล่งเบิ่งเลยยืนเล่งลูกพี่
ขุดใกล้ๆมาใกล้ๆไม้
ใส่รองเท้าบูท
มื้อนี้ซื้อมื้อนี้เราจะกินก้อยบ้านน้องขาเด้อลุงเดีย
อันนี้มันเป็นสายหยังวะ
ลุงขุนช้าง
บ่
บ่
งอนอยู่หลายวันลุงเดียบอกว่า ทำไมลุงขุนช้างไม่มาหลายวันแล้วแกงอนอะไรเนี่ย
ที่ไหนอะ
ใส่รองเท้าบูท
ปนคอเหรอ
บ่
ไม่บ้านห้องขาด
อ๋อบ้านน้องขาอร่อยอ่ะแซ่บอ่ะ
ใส่รองเท้า
แกบอกแซ่บ
ทำไมต้องเจาะจงแต่บ้านนั้น
มันบ่แซ่บมื้อนั้นเราเฮ็ดงานเมื่อยแล้วก็เลยว่าอันร้านนั้นแซ่บ
อ๋อ
มื้อนั้นเรากินข้าวบ่ายสาม
เอาสองอันสิมันสิได้อยู่ มันจ่อ
ตัวนั้นจะคอยเอาใส่
กินข้าวบ่ายสามก็เลยว่าแซ่บ
ที่หลังอันนั้น
เนี่ยครับผม
จำนำ
ตัว
จะ
มันของอยู่ซะบ่
นั้นคอยใส่ที่หลัง
เอา
ต่อมาจาก
ทางใหม่กายแล้วเขาเอาใหม่
ปูใส่รองเท้าบูท
เอา
ตั้งเอาโหลด
ลังกาของวัวนะครับ ตัวของวัวนะครับต่อมาเป็นแคเป็นที่นอนนะครับ
คือปูใส่รองเท้าบูท ฉันต้องถ่ายละ
มันต้องเอาตัวนี้มากายก่อนเอาใหม่ตัวนี้มาขึ้น
อย่างที่ FC ตามมาครับผม
แก
ก่อนบัดนี้เขาจึงยิงมาแต่หุ่นบัดเขาจึงยิงมาแต่หุ่นมันจะสิได้
ตะเวนขึ้นสองหน่วย
องศา มันจะสิได้อันนั้นจังสิได้ เอา
ตะเวนขึ้นสองดวง
10เส้นก็พอ
มีดวงหนึ่ง
5เส้นมันแนมบ่เห็น ไม่ที่จังหลายอยู่
มีอีกดวงหนึ่ง
ไม่น่าอ้วน
ตะเวน
มันอยู่ค่าบ่
ตะเวนขึ้นสองดวง
ไปอยู่ข้าง
ตะเวนขึ้นสองดวงหลังบ้านอีหละ
ข้าหัวหัว
ว่าปะ
แกบอกว่าไป
สองดวง
ไม่ไหว
แต่สีแหลกมันอยู่ข้าเนี่ยมั้ง
เว้าไป
ค่าแบบ
อยู่ข้าต้นอาบาน
เขาก็บอก เขาก็บอกสำหรับผู้ใดบอกได้เลยเนาะผู้ใดบอกผู้ใดเขาก็บ่บอกเนาะ
มัน เขาเรียกว่ามันแลกหมัดกันไง
แล้วต้องไป บ่ได้ห้องบันไดนะ
<laughs>
ไม่ขึ้นหรอก เว้นถึงเว้นสองหน่วย
เอาสิจับมัน เขาสิจับเลย
ตอนนี้เป็นรองอยู่ <laughs> โดน <laughs> คือถ้าเป็นมวยตอนนี้
ผมว่าไปกินสวนของมัน
<laughs>
ในบ้านไม่บอก
นั่นๆๆเบิ่งเบิ่งเช็คเช็คเช็คนะ
ผ่านแล้วบัดนี้
เลื่อยถิ่มไว้นี่ นี่มันเลื่อยตัวนี้ถิ่ม
ไม่ผุไม่ผุ
เลื่อยให้หยังอ่ะ
เลื่อยถิ่มเพียง
เอามาบ่ต้องเลื่อย
มันบ่ทนมันบ่ทน
เลื่อยออกแต่ว่าเลื่อย
มันเบิดสภาพ
อันนี้คือบ่บากลงอันนี้
ออก
นี่บ่แม่นต้นนี้เด้ยเอามาเอาต้นนั้นมาใส่
เนี่ย นี่หยัง ต้นนั้นเจ้าถ้าขุดบอกว่ามันบ่ได้
แต่เขาก็เถียงกันแต่เขาก็ไปนำกันได้ตลอด
ต้นนี้ มันสูงเลยนี่
ปูใส่รองเท้าบูทนี่แล้วใส่
ตัด
อืม
รองเท้าบูท <laughs> ฉันไม่เคยเห็นแกใส่ไง
ออกตีนมันตี บ่ตัดปลายมันถิ่ม
ขนาดฝนตกขนาดมีแต่ขี้งัวเปียกๆเราก็ยังบ่ใส่แต่มื้อนี้เราใส่รองเท้าบูทเพื่อ
ตัดปลายมันถิ่มตีไหม อ๋อ
ปกติแกเป็นแฟนคลับช้างดาว
ลูกใส่รองเท้าบูทเพื่อ
คนรับประสาทเนี่ย
<laughs> เอาแล้วแลกกันแล้ว
ลูกน้องได้แล้วภาษา
วิวโรควิว
<laughs> เอาแล้ว
เขาเรียกโรควิวนั่น
เอาแล้ว
ถ้าเป็นวิว
ฮะ
วิว
เป็นยังเกาะ
วิววิว
วิว
บิว
วิวคืออ่อน
ออนไง
อ่อน แปลว่าหยัง
ออนไง
เรื่อย
เป็นศัพท์มีศัพท์ส่วนตัวอยู่เลยเด้อ
วิววิวแล้ววิว
อืม
วิว
วิวเขาเรียกวิว
วิว
เป็นลมบ่
แล้ววิว วิวก็ อ่อนเหรอ
ประสาทอ่อนบ่ หรืออิหยัง
เฮ้ยโอ้โห
เราร้อยด่าเจ้าได้อันใหญ่ ลูกน้องเจ้าเราร้อยด่าลูกผู้สร้างเราร้อยด่าลูกพี่
โมโห เอาลงเอาขึ้นมาเอาผม
ใส่รองเท้าบูท
โอ้ ตัดถิ่ม
หน้าแล้ง
บ่ เดือยเอาบามัน
แต่ว่า เหยียบขี้งัวอันเปียกๆ
ใหญ่ไหมใหญ่เสียดาย
มันขั้นเลื่อย
นี่ บ่เกี่ยวเลยบ่ใส่นะตอนอยู่ของเก่า
มันบ่ได้บ่ยากได้เดือยบามัน เดือยบาเดือยบ่ยากเลย มันกินหน่อยเห็นบ่
ง่ายยาก
เชอรี่ไม่ไปไหนแล้วนะเชอรี่เดี๋ยวเอายาเห็บหมัดมาให้ด้วย
เดือยลงนี่เดือยลงนี่เดี๋ยว เดือยนี่เดือยนี่กลับข้างกันกับตีออก
อืม
พี่เหลือมันต่ำ
นี่ให้มันกินยังไง
เดือยพี่เจ้าก็เดือยสองปาก
ยัง
อ๋อ
แล้วก็สั่น
เอาที่
ว่าทำไมนั่งเฝ้านึกว่าให้กินแล้วเห็นมาตั้งนาน
ไม่อาหารเหรอ
ฮะ
เออให้
ยังเพราะว่า
บ่
รถกับข้าวไม่มา เดี๋ยวเจ้าเขาไป
ไม่มาวันนี้รถกับข้าว
ร้านค้าเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
บ่ต่ำบ่
ซื้ออะไร
มีโครงไก่
จะไม่จะเห็นอย่างนี้มันเกี่ยวไปเรื่อยๆสั่งคือบ่เกี่ยวเรื่อยมันขาดมันเพียงไปเลย
อืม มีกับ FC
มันต้องหมุนได้
ต่อมาอีก
ต้องให้ลูกพี่สั่ง
ว่า
3 เม็ด
ดีดีออกมาดีดี
เออ เดี๋ยวไปใกล้มันนั่นตีแล้วมันก็สิเหลือหลายที
นี่ครับเพราะว่าแคร่ได้นะครับแกเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับพอใหญ่ไว้นอนฟ้าวัวกันนะครับ
เรื่องมันยังสูงอยู่มันว่าอยู่เรือเพียงนี้
สั่งลูกพี่กันนะ
ไม่เจ้าขึ้นเทิงอยู่บ่กัน
ไม่มันใหญ่
ไงมันก็บ่ฮอดดอกมันมั่ว
ก็เป็นมื้อนี้บ่ฮ้อนปะ
เดี๋ยวถ้าคืนได้ ปูไม่มานอนเดี๋ยว ค่อยมานอนเอง
พอ
แต่รองเท้าบูทอย่างดีเลย
บ่ได้เดือยมาบ่นี่เดือยมาเอามือมันถึง
ว้าย
ไปปลาดีๆเสร็จยัง
อันนี้บาแตกที่ใด
ปลาเชอรี่
ปลาทิศทาง
ยังไม่เสร็จ
พอพอ พอละ
ฮะ
ยังไม่เสร็จอ่ะ
ยัง
บาแตกเนาะ ได้เยอะก็ตี
เอาเบิ่ง
บ่ได้ดอกเดือยบ่ถือ
ฝีมือบ่
เดือยบ่ถือบ่ได้บ่ขาด
บ่ได้ก็ให้ลูกพี่เลาเลื่อยใหม่ ผ่าน
เดือยไปไกลหัว
ไม่มันสนเด็กเอามีดนั่นมาฟันเอา
เชอรี่นะคะ
เลื่อยหนีไม่เบิ่ง
เอามีดสดฟันเอา
เลื่อยมันก็เปลี่ยนบ่ได้เด้อ คือเลื่อยมาเลื่อยมา
เนี่ยมันหยัง
เดี๋ยวเด้อ ดูแลเมียบ้างอะเดี๋ยวเด้อ ไม่สนใจลูกเมียเลย
จะให้นาย เส่งทีมงานมาทำหมันให้
เออ
น้องทำหมันให้แล้ว
บ่หักแล้วมันบ่ถือ
เชื้อไม่แรงสามตัวไม่มีสีเดียวกับเสียเด้อเลย หน้าตาใช่อยู่แต่ว่า
เออดี
เสื้อมันน่ะบ่แรงบ่แม่นเสื้อเชอรี่
ไม่ติดตาเลย
เสื้อบักโดน่ะสีดำน่ะบ่แรง
แต่ดีแล้วและหน้าตาเหมือนโดอย่าเป็นสีผิว
แต่หน้าเหมือนโดมากเลย
ถ้าสีผิวเหมือนโด <laughs> ลูกสาวงานเข้า
เอาไว้ใส่
ใช้แล้วมีดไปโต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 
สายเม็ดจมขี้งัวน่ะขี้งัวอัน ขี้งัวอันใหม่ๆน่ะแหม
ใช้แล้วมีดไปเนี่ย
หัวใหม่
ขี้ใหม่ๆ
พังเลย
ขวาง
เอาเดี๋ยวอะไรคน มั่วตัว
เอาสุดเลยหรอบ่
ขวางเลยขวางเลย
จัดไปต้มไข่ให้กินเด้อมื้อนี้
บ่
ทีมงานไม่กด
บ่กินต้มไข่ละ
ไม่กินไข่นะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นดังนะเพิ่นสิบ่กินข้าวแบบแต่กี้ข้าว เอาแต่ข้าวเหนียวมันก็ได้อันข่อยมีแจ่วมาอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้เดะเดี๋ยวนี้สิกินก้อยกินต้มได้
ไปบ่
ทีมงานเพิ่นรู้ว่าเพิ่นดัง
ตรงไฟนู่นน่ะ
บ่มีแรง เจียวแรงใส่ล่ะ
บ่กินเด้ข้าวกับไข่ต้ม
มันต้องก้อยเนื้อ
เอาแต่ข้าวมาก็ได้ข่อยมีแจ่วอยู่เพิ่นว่า ตีละเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ต้องกิน
แตงโมไป
กระติก
เป็นจังซี่มันบ่ได้ดอก
เดี๋ยวกระติกน้ำแข็งมีบ่ล่ะ
มีอยู่
บ่เดี๋ยวเอาของในมาให้ก็ได้
เอากับผมเอานะครับนะสองคนก่อนครับทำกันไปก็จมกันไปกัดกันไปสองคนครับ นะครับทาง DFC ตามนะครับ ก็นั่นนะครับปูเมื่อวานแกจะทำตั้งแต่เมื่อวานนะแต่พอดีเมื่อวานกับ FC ก็น่าจะรู้กับมันเกิด อุบัติเหตุขึ้นนะครับ เมื่อคืนก็ยางชุมน้อยน้องเสร็จแล้วนะครับมาไหนนอนตื่นนะเช้านี่ก็ FC มาแต่เช้ามืออย่างเด็กคลิปติดดุงนี้ลงไปนะป่าเด็กๆเดินเล่นก็ FC ตามมาจากกรุงเทพนะครับ เขามีเหตุผลบางอย่างนะครับมาถึงเขาก็เห็นน้องน้ำตาไหลนะครับ แล้วก็นี่ วันนี้น้องจะเดินทางมาขอนแก่นนะครับผม ชาวขอนแก่นเตรียมตัวได้ครับ FC ไปให้กำลังใจน้องได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม กำลังใจเล็กๆน้อยๆกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม ฝากติดตามช่องลุงเดียร์ทีมหลังบ้านด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ